กับกล่อง สัตว์ที่สองครับพบกับทีมงาน นี่ถึงถนนใหญ่ถนนใหญ่ครับเด้อ นี่กฐินวัดหนองเพชรครับ หนองหงส์อำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ครับเด้อ ยิ่งใหญ่ได้ใหญ่ยิ่งทุกๆปี เหนื่อยเหลือเกิน ตัวทีมงานรถตู้นะ เอาในทีมงานโอ้โหสุดยอดครับนี่ลง YouTube ทั่วประเทศครับทั่วประเทศนะครับเด้อ
กด subscribe ให้ผมด้วยนะ
ถ้าใครทั่วประเทศแล้วดูเขาดูหนูใน YouTube ใน YouTube นะ
ฮะ
YouTube
YouTube ไม่ลงผมไม่ลง
<laughs> นี่ลง YouTube ทั่วประเทศครับทั่วประเทศนี่ครับอ๋อ
โอ้ยไหวทั้งรถเที่ยวขึ้นเที่ยวลงอย่าง เออ
ลง YouTube ก็ทั่วประเทศได้เลย
มาเด้อมาเด้อ กฐิน
<laughs>
สามัคคี
สุดยอดอลังการ รูปปั้นครับรูปปั้น หลวงปู่ ทองสม หลวงปู่สมแหวนเพชร นี่ครับนี่นำหน้าด้วยรูปปั้นหลวงปู่ครับหลวงปู่โสมแหวนเพชรครับนี่ครับเด้อ ชมกันทั่วประเทศครับนี่รูปปั้น หุ่นเหมือน
ให้นี่ไปเอากันเลยจ้ะ เอาน้ำมาถวายหลวงตาเนี่ยถวายหลวงตา น้ำถวายหลวงตา
โทรศัพท์ไอ้ควายอยู่ไหนไม่เอามาถ่าย
อันนี้ทั่วประเทศครับลง YouTube ทั่วประเทศนะครับเนี่ย
แบตจะหมด
ทั่วประเทศเด้อ ทั่วประเทศ นี่ตัวจริงเสียงจริงใกล้ๆเนี่ยโอ้ยหลายแม่หลายหลาย